มงคลพุการาม
เมื่อวันที่ สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
พระมหาสมพงษ์กันตธัมโมเจ้าคณะตำบลคลองและพระครูสังฆรักษ์เทิดศักดิ์
ณอาคารปลูกศรัทธาสองวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
สัตตินทโร เจ้าอาวาสวัดพลาหาร
นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง
ทั้งหมดนี้คือรายนามของพระสงฆ์ทรงสมณ
นำส่วนราชการและพสกนิกรอำเภอคลองหลวง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิจิตรอาภากร เจ้าคณะอำเภอคลองหลวง เจ้าอาวาสวัดสว่างภพ เป็นประธานสงฆ์ โดยนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง ประธานในพิธีได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพร้อมทั้งน้อมถวายผ่านธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตังครูตะมังคลัง ป วินาสายาปริตัง
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมกันนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน รวมทั้งเป็นการเสริมสิริมงคลด้วยการน้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไปเป็นกรอบแนวคิดในการดำรงชีวิตอย่างมีสติ
กันไว้ในใจของเรา
พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและหัวหน้าส่วนราชการ
เราก็หยุดใจนิ่ง พระสงฆ์
ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์
จงสลิดดังพระราชหฤทัยประไ
จากนั้นนางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง
เมื่อเอาใจออกนอกตัวเมื่อไหร่
ก็ได้นำส่วนราชการและพสกนิกรอำเภอคลองหลวง
ต่อนะครับ ประเคนเครื่องเทธรรมโดยพร้อมเพรียงกันอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ
ตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ท่านนายอำเภอคือนางสาวอภิสราเกตอินนะครับจะให้ได้น้อมนำนะครับคำประกาศกิตติคุณ
เพื่อน้อมนำบุญจากการตักบาตรถวายแด่พระองค์ท่าน เพื่อให้พระองค์ทรงพระเกษมสำราญ
ในสู่โลก ในด้านยกระดับความเป็นอยู่ของพระ
มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง
ภาพการศึกษา การนึก
ปราศจากโรคาพยาธิแผ้วพาน
เพื่อให้การอบรมนะครับเยาวชน
พระชนมายุยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญต่อพสกนิกรชาวไทยสืบต่อ
ซึ่งทรงพบว่า ประวัติ
เชิญสี่หน่วยงานครับตั้งแถว
ไป ต่อมาเป็นพิธีถวายเครื่องราชสักการะ
องค์การพิพิธภัณฑ์คลองหลวง เครือข่ายคณะศิษยา
วางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
วัดพระธรรมกาย
โดยมีผู้แทนหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชน และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะ
ขอให้สี่หน่วยงานดังต่อไปนี้รับพานพุ่ม
พร้อมทั้งวางพานพุ่มเงิน พานพุ่มทอง พานธูปเทียนแพ ณ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้นายอำเภอคลองหลวงก็ได้กราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล และนำประกอบพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาประชาราษฎร์ อีกทั้งเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ
ห้าเห็นยกมือแล้ว เชิญครับ อบตคลองหกเชิญด้านซ้าย